สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำลักษณนาม สาระการเรียนรู้ในวันนี้ คำลักษณนาม จุดประสงค์การเรียนรู้ใช้คำลักษณนามในการพูดและเขียนได้อย่างถูกต้อง เอามาฝึกทำ แบบหัดกันเล็กๆน้อยๆนะคะในกระเป๋าจุดๆนี้ของฉันบรรจุสิ่งของหลายจุดๆได้แก่หนังสือ4จุดๆดินสอ2จุดๆปากกา3จุดๆไม้บรรทัด1จุดๆและยางลบ1จุดๆให้เวลานักเรียนคิด กระเป๋าจะใช้คำลักษณนามว่าอะไร สิ่งของ หนังสือใช้ว่าอะไรดินสอใช้ว่าอะไร ปากกาใช้ว่าอะไรไม้บรรทัดใช้ว่าอะไรและยางลบใช้ว่าอะไร ในกระเป๋า ใบหรือลูกนี้ของฉันบรรจุสิ่งของหลายสิ่งหรือว่าหลายอย่างได้แก่หนังสือ4เล่มดินสอ2แท่งปากกา3ด้ามไม้บรรทัด1เล่มหรืออัน และยางลบ1ก้อนหรือ1แท่งหรือ1อันก็ได้นะคะครูคิดว่านักเรียนหลายคนนะคะทำได้นะคะง่ายมากนะคะคำลักษณะนามก็คือคำนามที่บอกลักษณะของสิ่งสิ่งนั้นนั่นเอง เอาต่อไปเรามาดูใบความรู้เรื่องคำลักษณะนามนักเรียนจะสังเกตไหมคะว่า คำลักษณะนามมันไม่มีสระถ้าเกิดลักษณะอย่างเดียวมันเป็นคำสมาสค่ะเขาเรียกว่าสมาสชน บทท่องจำคือสมาสชนสนธิเชื่อมเมื่อชนกันแล้ว ก็จะมี คำที่มาชนกันแล้วก็ ตัดออกไป ตัดสระอะที่เราเห็นนะคะบางครั้งก็จะเป็นตัดไม้ทัณฑฆาตออกไม้ทัณฑฆาตออก เอามาต่อไป ลักษณะนามคือคำนามที่แสดงลักษณะของสิ่งต่างๆเป็นลักษณะเด่น ของภาษาไทยนะคะเมื่อบอกจำนวนคำนั้นออกไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราทราบถึงลักษณะที่ปรากฏ ร่วมกับการบอกจำนวนไปด้วยนะคะทำให้เรามองลักษณะ ของสิ่งที่เราพูดอยู่ว่าเป็นลักษณะแบบไหนแบบไหนได้นะคะเขาเรียกว่าบางที เราเรียนรู้ ในการพูดคุยในทุกวันเนี่ยมันรู้ไปโดยปริยายอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาเรียนหลักการ ทางวิชาการหน่อยเราอาจจะงงๆจริงๆเราก็ใช้อยู่ในทุกวันนั่นแหละค่ะ เช่น คน3คนนะคะคน3คน แมว2ตัว ขลุ่ย4เหลาเห็นไหมคะคนก็เรียกเป็นคนก็เรียกเป็นคนลักษณะเป็นคนแมวเรียกเป็นตัวขลุ่ยก็เรียกเป็นเหลา ถ้าเกิดว่าเราจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับคำนามในแง่อื่นๆอาจจะเป็นบอกลักษณะ บอกระยะใกล้บอกระยะไกลกับผู้พูดก็จะมักมี คำลักษณะนามนั้นปรากฏร่วมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเช่น ลูกคนโตเห็นไหมคะลูกคนโตหมวกใบใหญ่ คำลักษณะนามก็คือคนหมวกก็คือตรงเนี้ยใบ ซึ่งคำลักษณะนามแบบนี้ก็จะช่วยเน้นย้ำความหมายนั้นให้มีความเฉพาะเจาะจงลงไปมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะ เอามาดูตัวอย่างค่ะ ฉันชอบรถยนต์คันสีดำมากกว่าสีอื่นๆมีคำว่าคันเป็นลักษณะนามร่วมกับคำวิเศษบอกลักษณะคือสีดำสีดำเป็น คำวิเศษช่วยให้เราเห็นว่ารถยนต์คันนี้ มีคันหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยซึ่งมีสีดำเท่านั้นเองเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นความสำคัญของลักษณะลงไป ฉันชอบรถยนต์สีดำมากกว่าสีอื่นๆไม่มีคำลักษณะนามร่วมกับคำวิเศษบอกลักษณะความหมายของคำนามคือรถยนต์จึงกว้างกว่าคือหมายถึงรถยนต์สีดำทั่วๆไปนั่นเองเห็นไหมคะ ผ่านนะคะ คำลักษณะนามส่วนใหญ่มาจากคำนามเช่นตัวเล่มหัวแผ่นเส้นดวงแต่บางคำก็เกิดมาจากคำกริยาเช่นจีบม้วนขดเทกำเห็นไหมคะคำลักษณะนามนั้นก็จะเป็นคำนามที่บอกลักษณะของสิ่งนั้นตรงนั้นแบบยังตรงนั้นอยู่ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเห็นไหมคะ ซึ่งคำลักษณะนามส่วนใหญ่นะบางคำก็จะมีรูปตรงกับคำนามเดิมนะคะเช่นหูสองหูเนี่ยเหมือนกันเลยตาสองตาจมูกสองจมูกหมู่บ้านห้าหมู่บ้านอำเภอห้าอำเภอทวีปห้าทวีปถ้าเกิดเจอ ข้อสอบเราเรียนเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันนึกไม่ออกนะคะเขาก็จะใช้เนี่ยค่ะในรูปแบบคำนามเดิม ลักษณะ นามนะคะของคำบางคำเนี่ยมีลักษณะต่างจากคำนามเดิมแต่ก็ถือได้ว่าเราจำกัดในการใช้เฉพาะคำนามเพียงบางคำด้วยนะคะเอามาดูตัวอย่างเช่น ขอนใช้กับ สัง เรือนใช้กับ นาฬิกา เข็มทิศ เราใช้กับอะไรบ้างคะเราก็ใช้กับปีขลุ่ย ปื้น ปื้นก็จะใช้กับเลื่อย กิ่ง ใช้กับ งาช้างอันนี้แหละค่ะก็จะเป็นลักษณะนามที่ ใช้เฉพาะเจาะจงเพียงบางคำลงไปนะคะ ต่อไปหน้าที่ของคำลักษณะนามแยกออกเป็น หมวดหมวด เป็นคำนามที่ต่างพวกแล้วก็ใช้ลักษณะนามต่างๆนะคะ เช่น คำนามที่หมายถึงบุคคลทั่วไปใช้คำลักษณะนามคนเช่นครูนักเรียนภารโรงและก็ชาวนา คำนามที่หมายถึงบุคคลที่มีสถานภาพ พิเศษใช้คำลักษณะนามพระองค์องค์รูปนะคะเช่นพระมหากษัตริย์3พระองค์พระภิกษุ2รูป หรือองค์ใช้กับเทวดาองค์หนึ่ง อันนี้บุคคลเป็น สถานภาพพิเศษนะคะต่อไปคำนามที่บอกถึงอมนุษย์ใช้คำลักษณะนามตนเช่นยักษ์ ยักษ์ก็เลยเป็นตนผีนางไม้อย่างเงี้ยกินนอนกินนรีคนธรรพ์ นักศิษย์ ฤาษีแล้วก็วิทยาธร เนี่ยจะเป็นตนนะคะ ต่อไปคำนามหมายถึงสัตว์ทั่วๆไปค่ะก็จะเป็นใช้คำว่าตัวยกเว้นช้างบ้าน ใช้คำลักษณะนามว่าเชือก ช้างขึ้นระวางก็คือคำว่าช้างนะคะ ต่อไปคำนามหมายถึงที่หมายถึงนามธรรม ใช้ลักษณะนามที่เป็นข้อ ประการเช่นศีล5ข้อเหตุผล3ประการเห็นไหมคะนามธรรม ต่อไปค่ะคำนามที่หมายถึงสิ่งต่างๆอาจใช้ลักษณะนามที่จำแนกตามลักษณะหรือจำแนกตามจำนวนปริมาณระยะขนาดความจุหรือตามลักษณะของบรรจุภัณฑ์ ตัวอย่างค่ะเส้นแผ่นผืนกระบอกคู่โหล กุลี ก็คือกุลีก็คือผ้าห่อหนึ่งรวมกัน20ผืนแล้วก็เมตร กล่อง ขวดตลับ ห่อแผง นะคะ ต่อไปค่ะ คำลักษณนามของคำที่เราควรจะทราบนะคะ กรรไกรเขาเรียกเป็นเล่ม กระดิ่งก็เรียกใบหรือลูก กริ่งเรียกอัน กล้องถ่ายรูปเรียกกล้อง โกศก็คือที่บรรจุอัฐ ก็คือใบหรือลูก ขวานเรียกเป็นเล่ม เข็มก็เรียกเล่ม ไข่จะเรียกเป็นใบ เป็นฟอง หรือเป็นลูก นี้ลักษณะของคำนามนักเรียนก็ฟังไป หรือว่านักเรียนก็จะอ่านตามนะคะ ครกเรียกเป็นใบ ค้อนเรียกเป็นเต้าหรืออัน เคียวเรียกเป็นเล่ม แคนเรียกเป็นเต้า ค้องเรียกเป็นใบหรือลูก งาช้างเรียกเป็นกิ่ง ง้าวเรียกเป็นเล่ม จักรเย็บผ้าเรียกเป็นคันหรือหลัง เจดีย์เรียกเป็นองค์ ฉัตรเรียกเป็นคัน โฉนดเรียกเป็นฉบับ ชฎาเรียกเป็นศีรษะหรือหัว ชิงช้าเรียกเป็นอัน ซึงเรียกเป็นคัน ไทรเรียกเป็นลูก เณร เรียกเป็นรูป ดาบสเรียกเป็นตน ตะหลิวเรียกเป็นเล่มหรืออัน ตาลปัตรเรียกเป็นเล่ม ทองหยอดเรียกเป็นเม็ดหรือลูกนะคะ ทองหยิบเรียกเป็นดอกหรือหยิบ ทัพพีเรียกเป็นคัน หรือว่าเล่มหรือว่าอันก็ได้ ทางม้าลายเรียกเป็นแห่ง เทียนเรียกเป็นเล่ม ธูปเรียกเป็นดอก หรือเป็นห่อหรือเป็นแหนบ นกหวีดเรียกเป็นตัว บังกะโลเรียกเป็นหลัง บันไดเรียกเป็นอันหรือแห่ง ปราสาทเรียกเป็นองค์ เปลยวนเรียกเป็นปาก ผ้าไตรเรียกเป็นไตร พัดเรียกเป็นเล่ม พิณเรียกเป็นคัน แฟลตเรียกเป็นหน่วย เป็นหลังหรือว่าเป็นแฟลต ภูเขาเรียกเป็นลูก ไม้พายเรียกเป็นเล่ม ไม้ยมก เรียกเป็นตัว ยมบาลเรียกเป็นตน ยอเรียกเป็นคัน ระฆังเรียกเป็นใบ ลิฟต์เรียกเป็นตัว ลูกกุญแจเรียกเป็นดอกหรือลูก เลื่อย เรียกเป็นปื้น เลื่อยฉลุเรียกเป็นคัน โลงก็คือที่มีศพอยู่เรียกเป็นโลง โลงที่ไม่มีศพเขาเรียกเป็นใบหรือลูก วรรณยุกต์เขาเรียกเป็นตัว วิมานเขาเรียกเป็นองค์วิมานเรียกเป็นองค์เนาะ วิหารค่ะ วิหารเวลาไปวัดเนาะเรียกเป็นหลัง ไวโอลินเรียกเป็นหลัง ศาสดาเรียกเป็นท่าน ศิลาฤกษ์เรียกเป็นแผ่น สมภารเรียกเป็นรูป สวิงเรียกเป็นปาก หวีเรียกเป็นเล่ม หอประชุมเรียกเป็นหลัง หอสมุดเรียกเป็นแห่ง อาสน์สงฆ์เรียกเป็นที่ เฮลิคอปเตอร์เรียกเป็นลำนะคะ อ้าว อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะคะของคำลักษณนาม ซึ่งนักเรียน ก็จะ ต้องเรียนรู้และนักเรียนก็จะต้องทราบด้วย นักเรียนจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่หรือเราพูดคุยอยู่ทุกวันเนี่ย ทำให้ถูกต้องพูดให้ถูกต้อง ถ้านักเรียน สื่อสารหรือว่าใช้คำให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันอยู่เสมอแล้ว นักเรียนจะเขียนและใช้เนี่ย ต่อไปเนี่ยได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยมันฝึกกับสิ่งที่ผิดผิดผิดพูดผิดอยู่ตลอดเวลา มันก็ต้องผิดแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นจากที่เราถูกต้อง อะไรที่มันผิดเราพยายามแก้ไข นักเรียนก็จะเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องอยู่เสมอนะคะครูฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีงานเนาะวันนี้ไม่มีงาน แต่อยากให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ เรียนก็สามารถไปศึกษาจาก PowerPoint ได้ครั้งหนึ่งก็ได้ บางคนก็ไม่อยากฟังเสียงครูเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีชิ้นงาน สามารถไปศึกษาจาก PowerPoint นะคะ ครูก็ได้แปะไว้ตรง ที่กลุ่มนะคะ ราชาศัพท์วันนี้ค่ะ อะไรเอ่ยวันนี้ พระเขนยค่ะ หมายถึงอะไร โอ้โห ครูคิดว่านักเรียนรู้กันอยู่แล้ว พระเขนยก็คือหมอนหนุนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ม.1 ของเรานะคะ ไม่มีชิ้นงานนะคะ นักเรียนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ